สิทธิวานัง ยังพันเต โสวาหัง ยังมหาราชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมทีมงานนักแสดง ได้เลิกได้ชัย บวงสรวง อิวาปมัง เพื่อประสบความสำเร็จ ยะวะโตนัง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อิวาปมัง โหตุโคนามะ พันเต สาธุโน ข้าพเจ้าชื่อ อิวะนัง ยังพันเต ได้เลิกได้ชัย จุดเทียนถวาย อุวาหัง พันเต สาธุ วหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปมังกชามิตุมเพติอริยสัจจังวิกเววหังนิมุตตังยาปมังโห ตุโคนามะอัญเชิญเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายบันดาลให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จได้เลิกได้ชัยวันนี้บวงสรวงสักการะบูชาท้าวมหาพรหมพร้อมพระภูมิชัยมงคลเจ้าที่เจ้าทางโอมพระพิฆเนศเทวะทั้ง
นะฮะเป็นตัวที่แบบว่า ช่วยเหลือผู้ทางบ้านแล้วก็เจอปัญหา แต่หนักกว่านั้นปุ๊บเนี่ยคือ พวกเราจะมีกรรมเนาะแต่ว่า มีวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาได้รู้ว่ากรรมเขาอะแท้ๆที่มันทำอะไรไม่ work อะ มันไม่ได้เป็นเพราะเรา มันเป็นเพราะกรรม กรรมมันคือการกระทำแต่เขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีพวก the gang คอยช่วย support นะฮะแล้วก็มีพวก เพื่อนๆคอย support นะฮะลองดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม
ต้องสู้ชีวิตขนาดไหนคะน้องนาย
สู้มากครับ ชีวิตสู้กลับตลอด แต่เราก็ไม่ยอมแพ้
เอ้ย
<laughs> นะครับ ก็คือ มันจะเป็นเรื่องราวของคนหลาย ๆ คนที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงอะนะแล้วก็แบบต้องทำงานต้องมีหน้าที่ต้องดูแลต้องมีครอบครัวต้องมีเพื่อนฝูงที่ต้องคอยแบบเราดูแลตลอดเนี่ยแต่ทีเนี้ย หนังเรื่องนี้มันกำลังบอกว่าถ้าเราแบบ ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ความตั้งใจเราอยู่ตรงไหน วันหนึ่งมันจะโชว์ความสำเร็จให้เห็น แต่ที่สำคัญเนี่ยคือเราได้กำลังใจ support จากคนรอบข้างเราจากครอบครัวจากเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นแรงที่ทำให้เราขับเคลื่อนแล้วยอมแพ้ไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วผ่อนคลายอ่ะ มันมีเรื่องจริงอยู่ แล้วก็มีความสนุกสนานที่เวลาเราเข้าไปในโรงเนี่ยเราจะได้คลายเครียดมีทั้งตลกดีตลกร้ายมีทุกอย่างเลยนะแล้วก็ พี่ๆนักแสดงทุกคนก็คือแบบ ระดับตำนานของประเทศนะแล้วก็มาร่วมงานกันเจอกันทุกคนก็คือสนุกสนานมาก
จะได้เห็นเรา comedy
ใช่ใช่
ในแบบไหน
ใช่ครับ มีจังหวะที่พี่นุ้ยกับทีมอาไทยกันนี่แบบเตรียมตับให้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูครับผม
เออ
ใช่
แบบตอนในฉากมันจะต้องมีสดแน่ๆจากพี่ๆเขารับอย่างเงี้ย
ก็ ทำใจครับ <laughs> ทำใจคือติดตามทุกคนมาตลอดอยู่แล้วครับผมแล้วก็ มีเลยบทไปเยอะครับ แต่ว่าสนุกสนานครับผมแล้วก็แบบสนุกสนุกมากตอนถ่าย
รับมือกับพี่ๆเขายากไหม
จริงๆนายหนักใจคนไหนมากที่สุด หนักใจคนไหนมากที่สุดพอเห็นปุ๊บแล้วคือ
หนักใจคนไหนมาก
กลัวมุกคนไหนที่จะลอยมามากที่สุด
แบบหน้าไปแล้ว ห้ามใจให้ขำไม่ได้
โอ๊ตเนี่ย
ก็ดูทุกคนอยู่นะเพราะพี่มีพี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วย
แต่วันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มา
เออ
มีแม่ตั๊กด้วยชอบเวลาเข้าฉากกับพี่หนุ่ยมาก
ครับ
ดูใส่อารมณ์จริง
เอาก็คือเอาพล็อตมาจากบ้านเลย
จะเล่นกันให้สมจริงเหมือนจริงที่สุดอะครับ
เออ หรือเอาความในใจมาเล่นในหนังคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
อ่ะ character ของน้องนายเป็นยังไงนะ
ครับผม ก็เป็นคนที่แบบตั้งใจทำอะไรแบบต้องทำให้ได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แล้วก็ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้อะไรผิดอะไรถูกรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ว่าเราทำแต่สิ่งดีๆแล้วเชื่อว่าสักวันเนี่ยการทำดีหรือว่าการความพยายามเนี่ยมันจะโชว์ผลให้เราเห็นเองเนี่ยนะครับผม
เพื่อนพี่จ๋า
เอาคนไหนเอาน้องนายแนะนำเอา
น้องนายแนะนำ
ครับ
แล้วก่อนเอา
แก๊งเพื่อนๆเราหน่อย
ครับผมก็มีจ้านะครับแล้วก็น้องออมเล็ตซึ่งเล่นเป็นเรื่องแรกใช่ไหมการแสดงเรื่องแรกของเราแล้วก็มีอาไทยมีกัสมีพี่นุ้ยครับผมแล้วที่วันนี้ไม่มาก็มีแม่ตั๊กแล้วก็มีพี่โอปราโมทแล้วในเรื่องก็จะมี
ลูกทีมเรา
รับเชิญที่แบบ
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมายใช่ครับผมใช่ใช่
และอันคือเรื่องนี้ไม่มีนางเอกหรือว่า
มองข้ามเหรอ
ตัวละครลับเลยเหรอ
เออไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นนางเอก
ก็ถึงได้บอกไงถึงตกใจมากเลยเอาอยู่ดีได้รับบทนี้
เออ เพิ่ง รู้ตรงนี้เลยเหรอ
เพิ่งมารู้พร้อมกับทุกคนวันนี้
เอ้ย
นักแสดงนำหญิงเลยเอา
นำอ่ะถ้าหนูไม่นำตอนนี้ก็คือแม่ตั๊กแล้วอ่ะ
น้องนายต้องเลือกแล้วนะ
นั่น ใช่อ่ะ
เอออ่ะคุณจ้าเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานในครั้งนี้
โอ้โห คือเอาจริงๆการร่วมงานอะตอนแรกอะเก่งที่สุดคือน้องนายเพราะว่าเขาดูแบบสุขุมอะดูแบบเขาว่าแตกต่างจากพวกเราเยอะเลยนะคะ
เออ แต่พวกเรามันเป็นยังไง
จริงๆอะพวกเราอะมาในไลน์กลุ่มเดียวกันมีเขานี่แหละที่หลุดจากไลน์กลุ่ม แล้วบางทีแบบเราเล่นอะไรอะคือเราคิดว่าอันนี้เราตลกแน่แต่หันมาที่นายนายแบบ
เออ
ฮะ
อ่า
แล้วไปไงต่ออะไรเงี้ย มันก็จะมี feel แบบธรรมชาติในหนังอะเยอะมาก
แล้วเราดึงเขาเข้าไลน์กลุ่มได้ตอนไหน
ตอนไม่อยากจะพูดเยอะ เขาไปแค่ซีนเดียวเจอกันซีนเดียวซีนที่สองเขาเป็นหัวหน้าไลน์กลุ่มไปแล้ว
จริงๆละลายพฤติกรรมยากไหมอ่ะ
กลมกลืน
ไม่ยากจริงๆอะพื้นฐานก็เป็นคนตลก
อ๋อเราเริ่มเข้าหาเขายังไงคะ
อุ้ย
อุ๊ย ไม่อ๋อหมายถึงแบบต้องร่วมงานกัน
พี่ออกอากาศได้พี่ออกอากาศได้
ละลายพฤติกรรมอะไรอย่างงี้
พี่ออกอากาศได้
วันแรกเราเข้าหาเขาเลย
วันแรกเลย
เออ
วันแรกเลย
ไม่มีห่วงตัวเลย
วันแรกไม่มีการพูดด้วย
เอ้ย
ใช้ร่างกายใช้ร่างกาย
กิริยา เรือนร่าง
ใช่
ไม่มีเชิงเลยเหรอครับคุณจ๊ะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
รุ่นนี้ต้องรักนวลเสนอตัว
อ๋อ
เออ
นายตั้งรับทันไหมคะ
เอาจริงๆนะ นอกจากตอนแรกที่บทเขียนมาว่าทำงานกับทีมพี่ยอดแล้วพระเอกตีลังกาเก่ง
เออ
ต่อมาคือนางเอกคือจ๊ะ
เออ
เราเลยแบบโอเคแล้วก็
ที่ตอนนี้จะเชื่อเลยว่าเป็นนางเอกใช่ไหมตัวละครลับ
ใช่สิ เอก
อยู่แล้ว
วันนี้ผู้กำกับพูดแล้ว ยังไง
เนี่ย
ใช่
พอผู้กำกับบอกนางเอกขนลุกไปทั้งตัวแล้วอะ
แอร์เย็น
แล้วต้องกลับไปเพิ่มค่าตัวอีกแล้วอะ
เอ้ย
เพิ่มแต่ว่า
แสดงว่าเรื่องที่แล้วเราทำได้ดีเรื่องนี้เลยได้เลื่อนขั้นเป็นนางเอก
ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
อ่ะพูดนิดนึงอ่ะพูดนิดนึงอยากฟัง
รอเข้าไปดูเถอะ
แสดงว่าต้องมี love scene ถ้าเราเป็นนางเอกอ่ะ
เออ มีไหมเนี่ย
สรุปเป็นแม่นุ้ย
มี
นุ้ยกับแม่ตั๊ก
ไม่มี
ใช่ค่ะเป็นคู่นี้คู่หนูรอดตลอด
วันๆหาแต่งานทำไม่มีเวลา love scene แล้ว
คือเรื่องเนี้ยเอาพูดตรงๆทำงานเพื่อผู้ชาย
โอ้โห
โอ้ย
มัน relate จากชีวิตจริงหรือว่ายังไง
อะไรนะ
มันเรียนกับชีวิตจริงของจ้าเหรอ
มันเอามาจากชีวิตจริงหรือว่ายังไง
ข้ามไปออมเล็ตไปเลย
อันนี้ต้องเปย์ต้องเปย์
เออ
อ่ะพี่นุ้ยเป็นไงคะเรื่องนี้
อ่ะพี่นุ้ย
สนุกสนานกับน้องๆเนี่ยแล้วแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
พี่ขยับไปนิด
อันนี้ก็คือแบบรวม ครับพี่ครับผมก็มาด้วยผมกลับมาด้วยนะฮะมันก็รวมทั้งตลกเมาตลกไก่ ตลกใหม่ตลกเก่ามารวมกันไป
ไม่หรอก
แล้วก็ส่งเสริมน้องๆกันด้วยหลายๆคนนะฮะ generation นี้เขาก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเราก็อยู่ในกลุ่มเขาด้วยก็เลยกลายเป็นเด็กๆหนุ่มๆไปด้วยเนาะอันนี้ก็เล่นเป็นน้องสาวผม น้องสาวจริงๆก็พูดสุพรรณ
จริงๆแล้วคุณเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
เนอหน่อย
สอนเป็นคนสอนพี่หนุ่ย
ยากไหมพูดเนอร์
ฮะ
ต้องฝึกไหม
ไอ้เขาไม่ยากนะผมน่าจะยาก
เล่นกับเมียตัวเองด้วยเป็นไง
โอ้มีความสุขมากเลย
สุกยังไงสุกยังไงให้บรรยายมองกล้องตรงด้วย
ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันวันๆทำงานร่วมกันอุ้ยไม่อยากให้จบเลยหนังเรื่องนี้ อยากให้มีภาคสองอยู่ด้วยกัน
จริงๆเล่นก็คือเล่นเล่นแบบเอาชีวิตจริงมาเล่นหรือตามบทครับหรือว่าไง
ชีวิตจริงเลยนะ ในเรื่องนี้เหมือนชีวิตจริงจริงๆก็คือ
ยังไงบ้าง
พอเลิกงานเสร็จปุ๊บค่าตัวให้เขาแค่นั้นเองนี่คือชีวิตจริง นะแต่ถ้าอีกในหนังก็คือในหนังอีกแบบหนึ่ง
แล้วพอเล่นกันแล้วมันแบบว่าอินพไวไปเยอะไหมครับแบบว่าเพิ่มเติม
อุ้ยแรก ๆ ก็โอ้กว่าจะเข้ากันได้จะทำใจลำบากนะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยสนิทกันมาก่อน นะ
ตอบเป็นดารามาก
ไอเราอะตามบท แต่เขาว่าเล่นไม่ตามบทเท่าไหร่
ทำไมอ่ะเล่นจริง
เล่นจริงเจ็บจริง แสบจริงด้วย
เขาเขินเราไหมเขาเขินเราไหม
ฮะ
เขาเขินเราไหม
เราจะเขินเขาเขาไม่เคยเขินเราพี่ตังเขามืออาชีพอยู่แล้ว
แล้วอย่างน้องนายเราต้องละลายพฤติกรรมไงเราเป็นตลกตัวพ่อ
อ๋อน้องนายเขาก็มาแบบว่าถ้าเป็นตลกเขาก็เรียกว่าตลกออกหล่อๆนะครับ แต่ว่าความตลกมันก็จะบวกกับความหล่อความคนหล่อมาทำตลกนี่น่ารักนะ ลองเข้าไปชมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็หลายช่วงหลายซีน ตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะน้องนายเขาจะมีความตลกอยู่ในตัวหมดเลย เรื่องมันจะพาไปให้ตลกเองเลยครับ
ออมเรื่องแรกเป็นไงคะ
แล้วตรงกลางเลย
ลูกอ่ะ
ก็ตอนแรกกดดันมากๆเลยค่ะ พอได้รู้ว่าแบบโอ้โหพี่นักแสดงคือแบบมืออาชีพแบบ คือ
ว้าวว้าว
อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะคิดอย่างอื่นคือต้องเตรียมใจกั้นขำค่ะเพราะว่า พี่ๆเขาแบบ พี่ๆเขาฮากันมากค่ะแล้วจะขอชมเลยว่ากองนี้นี่คือน่ารักกันมากๆเลยค่ะพี่นักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะ
เกรงใครที่สุด
เกรงทุกคนเลยค่ะ เพราะว่านี่แบบยังไม่เคยเจอใครมาก่อนนะคะแต่ว่าทุกคนก็น่ารักมาก
พอทำงานกับพวกพี่เราอยากกลับมาร่วมงานอีกไหม
เฮ้ย
ถ้าไม่ถ้าเอามาเอ็ดจะสตัน3 วิเงี้ยพี่ว่าไม่อยากแล้วล่ะ ถ้าอยากมันต้องพูดเลยเพราะทุกคนก็รอรู้คำตอบว่าอ่ะ take สองเราอยากกลับไปร่วมงานกับข้างหลังเราไหม
ร่วมค่ะร่วมค่ะ
สบตานิดนึงอ่ะพี่ตา
ไม่ทุกคนน่ารักกันหมดนะคะแล้วแบบจะเหมือนแบบยิ่งแม่ตั๊กด้วยค่ะวันนี้แม่ตั๊กไม่ได้มาด้วย คือคนแรกที่หนูเจอเลยแล้วแบบแม่ตั๊กตลกแล้วก็น่ารักมากแล้วแบบพี่ทุกคนเลยค่ะน่ารักเลยก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ครับลูกจ้า
คู่จิ้นอ่ะ
ไป
สวัสดีครับ ฮัลโหลโหลโหล
ติดอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
สนุกมากครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ต้อมครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่ากลับระลึกเราร่วมงานกันมาสักพักแล้วใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีครับ
ใช่ครับแล้วคนก็เหมือนกับพี่ๆน้องๆเราอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้ว ติดตามผลงานกันอยู่แล้ว
ครับผม
ยิ่งมาเล่นด้วยกันก็ยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่
แต่เพิ่งเคยเจอพี่นายครั้งแรก
เออนี่พระเอกเรา
ก็ฝากน้องใหม่ไปด้วยนะสองคนเลย
ครับผม
อาไทยก็เป็นตลกรุ่น generation ใหม่
ครับผม
น้องกัดนี่ก็กำลังมาแรงนะเขาเป็นอยู่ในโซเชียลด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่ในทีวีด้วย นะครับฝากบอกไปเลยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อะไรมาดูเยอะแยะมากมายฝากไปเลยน้อง
เดี๋ยวชวนเลยนะเดี๋ยว
จัดไปเลย
ใครบ้าง
เลย
8 สิงหามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาติมาตอไอเดียอากูลูกปุ่นลูกแป้นประแจมประชอยดูนิดดูหน่อยดูอีดูแอดบ้านมือปืนปืนมือบีดนะจับนะเฉิบนะเกิบนะกิ่งลูกจุกปะขันตุ้งยายแผ่นนะแผ่นยายพุ่งตะพุ่งยายถ่วงม่วงยายหายยายไทยยายบอลนะบับยายวิ่งเด็กเล็กๆมีน้ำจุกน้ำโกนน้ำร้อนน้ำเปียงต่ำน้ำเตี้ยไอ้แดงไอ้ดำไอ้เขียวไอ้ขาวมะพร้าวส้มโอแฟงแตงโมจะโย อย่าลืม
ต้องใช้กิโลภาพยนตร์หนัก
พี่ขอเริ่มใหม่ได้ไหมเมื่อกี้พี่ลืมกด
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันไม่เหมือนเดิมมันเป็นภาษาวันเวย้อนสอนแล้วตำรวจจับ
จริงๆพอมาร่วมงานกับน้องนายเป็นไงบ้างกังวลอะไรหรือเก่งตรงไหน
แรก ๆ เราอาจจะตื่นเต้นเขาครับ เพราะเราเคยเห็นเขาแต่ในทีวีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่พอได้อยู่กันสักพักก็กลมกลืนจากเป็น
กลมกลืนเท่ากับอธิบาย
เราเริ่มมีความเป็นเนื้อเดียวกัน เริ่มจากพี่น้องเริ่มกลายเป็นเหมือนในบทเราเริ่มเป็นเพื่อนกันจริง ๆ บางเรื่องเราก็คอยให้กำลังใจกัน บอกเฮ้ยนะต้องสู้นะ เรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนก็ต้องบอกเฮ้ยนะ
นี่พูดถึงเรื่องอะไร
ในเรื่อง ผมพูดในเรื่องนะพี่นะ
แป๊บนึง
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ตัวดิ
ไม่ใช่
ในบทหนัง
ผมพูดในบทหนังนะ
ตัดไปที่พุ่มกับก่อนอันนี้คือเรื่องจริงหมดเลยเหรอ
ในเรื่อง
เอาเรื่องจริงมาทำหมดเลย
คือเราเรื่องบางเรื่องอ่ะมันจะผ่านยากแหละ
ชงอาชีพ
เรื่องไหน
แต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเราคอยให้กำลังใจอ่ะมันจะผ่านไปได้
อาทิเรื่องไหนบ้าง
อะไรนะฮะ
อาทิเรื่องไหนบ้างที่จะต้องมีเพื่อนแล้วผ่านไปพร้อมกัน
มันก็มีเยอะอย่างอาจเรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนเงี้ย เราก็คอยให้กำลังใจเขาได้
เรื่อง
วันที่เราแบบว่าเราเจอปัญหาเขาก็อยู่ข้างๆเรา
วันนี้
เราก็อยู่ข้างๆเขาแหละ ครับผมมานะนะมานะมานะกับผมนะไม่เกี่ยวกับพี่นายนะ ในเรื่องนะ ครับผม
แต่ในเรื่องเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งนะที่ไปสมัครงานนะแล้วเขาดูโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษนะแต่เราแบบพูดไปสอนพี่นายเล่นอ่ะ
ครับผม
มุกอะไรนะที่สอนไป อะไรนะ
ผมสอนอะไรวะเดี๋ยว
โป๊ะเลย
อ๋อ
อะไรอ่ะเขาถามอะไรอ่ะแมวอะไรนะ
แมว cat แมทเสือเสื้อโค้ทเรือโบ๊ทข้างคาว bat แรดหนู คนนี่ man แผนที่ map cap นี่ปูพริกหมูปูทีสฟิตปลาหมวก hat มาฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่ cock dog หมา งู snake egg ไข่ eye ตา pen ปากกา book หนังสือมือนี่ hand
น้องนายห้องแบบนี้
เดียวเลย
ครับผม
ต้องไปดูในหนังนะต้องไปดู
ใช่ครับมาให้กำลังใจมานะกันครับผม
บทยากมากเลยเนอะ
ครับ
แล้วต้องมีอะไรยาวๆแบบนี้เยอะไหมในเรื่อง
อย่างนี้ต้องคล้องจองกันอย่าง
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างมีบ้างครับ
สอนผมบู
สอนอะไรนะ
สอนผมบู
ต้องกลับคิวบู
สอนผมบู
สอนบูเลย
ใช่ครับ
เอายังไงอ่ะ
กลางๆอย่างเงี้ยเหรอ
สอนยังไง
ใช่ผมตีลังกาตีรังผึ้งรังนกผมตีหมดนะ
อุ้ยมันไม่เห็นภาพมันต้องมี insert
อะไรนะครับ
มีหมัดเมาด้วยหมัดเมา
ใช่ครับมีหมัดเมาด้วยครับผม
ผมใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ตีลังกาได้ไหม ดูถอยไปนี่ลูกมาไทยตรงนี้ไป
เอาเลย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงจับภาพเลยนะ
อะไร
นะครับเดี๋ยวนับหนึ่งถึงเช้านะครับ
1 2 3
โอ้โห
ระวัง
ว่านิดเดียว
1 2 3
อ่ะในเมื่อน้องนายเห็นแล้วว่าตียังไงอ่ะขยับมาน้องนาย เราเห็นแล้วน้องนายต้องทำได้ลูก
ทำไมฟิวอ่ะ
คือในเรื่องเนี่ยมันมีสลิงผมเลยกล้า
ตากล้องบอกไม่เห็นกล้องใหญ่ไม่เห็น
โอ้โห
คือในเรื่องมีสลิงเราเลยกล้า แต่ถ้าไม่มีสลิงเราก็ใจสั่นๆนิดนึง
แล้วพี่ไม่กล้าให้ผมทำทำไม
เราเป็นอาจารย์ไงเราเป็นอาจารย์เขาไง
เราเป็นอาจารย์
ว่าเป็นตัวแทน
ครับผมแต่ไม่โกรธอะไรผมนะ
จริงๆมีตีลังกาหลังด้วยนะ
เฮ้ยตีกลับหลังนี่ได้ถึง3ตลบเลยนะ ตึ้งตึ้งตึ้ง
เอาเป็นว่าไปรอดูใน เดี๋ยวจะหมดความตกใจกันเลย
พี่ต้อมจริงๆพี่ต้อมก็แอบตีลังกาด้วยเหมือนกันเขาคอยโค้ชพวกผม ใช่
ไอ้พรุ่งนี้ตัวอย่างออกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้แบบว่าช่องทางออนไลน์นะคะตัวอย่างก็พรุ่งนี้
เป็นตัว teaser ฉบับเต็มที่ทุกคนจะได้เห็นเรื่องราวว่าเอ้ยในเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว ฝากคนติดตามกันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ครับผม
เพราะวันที่ 8 สิงหาคมวันแรกครับ ใช่วันที่ 8 เดือน 8 เลขนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับยังไงก็ สามารถติดตามข่าวสารได้จากทางช่อง 3 ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook ต่างๆ แล้วก็ทุกโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีการให้จองล่วงหน้าด้วยเช่นกัน แล้วก็เราจะมีกิจกรรมที่เรา จะมีไปเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไปเจอผู้ชมด้วยนะครับก็ฝากติดตามข่าวสาร
คนทำงาน
ใช่ครับผมใช่ครับ
100 ล้านไหมคะ
ต้องเกิน
ต้องไหมครับว่าไงครับ
152ครับ
มีไปบนอะไรไว้ที่ไหนไหมคะมาสายมูสายมู
โอ้โห นี่พูดตรงเลยสายมูนี่ต้องไว้ใจจ้าเพราะขนาดแค่ไปบวงสรวงยังไม่ได้บนอ่ะยังได้พูลวิลล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปอีก ไปบน
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร
ที่แคบมันก็ตีได้ไทยถือว่า
เก่งอ่ะทำไมเก่งมากเลยอ่ะ
อ่ะแป๊บนึงเราถ่ายรูปร่วมกันครับผม ภาพยนตร์จากชีวิตจริงทุกคนค่ะ กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
ใครตอบแล้วเสียวอ่ะ
เข้ามา ทุกคนนะภาพยนตร์จากชีวิตจริงค่ะ
ชีวิตจริง จริง
เพราะทุกคนตอบเรื่องชีวิตจริงกันหมดเลย
กล้องนะกล้องกลางด้วยนะ
ขอตรงกลางหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต่อนะครับ
ขอตรงกลางด้วยครับ
ก็ไม่ใช่ตรงริมไม่ใช่ตรงเราแน่นอน
ขอซ้ายมือไข่เป้า